ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันเถอะไหม
พอได้ยินคำว่าไปเที่ยวนะคะ ก็รีบลงมาอย่างไวเลย แต่ก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ก็ต้องใช้ item เนื้อพลังกันหน่อยค่ะ ไม่งั้นก็จะแผลงฤทธิ์นะคะ โอเค เตรียมตัวออกเดินทางได้ไปกัน นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นโวยวายตลอดทางเลยค่ะ แง้วไม่หยุดตอนนี้ไม่งั่งแล้วนะคะ กว่าจะถึงคลินิกนะคะ หูชากันเลยค่ะ ภาระเนี่ยเลิกลักไม่ไหว บางจุดที่ผ่านนะคะ มีคนสาดน้ำมาใส่ด้วยภาระที่ตกใจสุดๆ นี่แหละเวลาให้อยู่บ้านก็จะชอบหนีออกจากบ้าน แต่พอพาออกมาข้างนอกก็จะกลัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เก่งแต่ในบ้านมีอยู่จริงค่ะ แล้วเราก็มาถึงค่ะที่ที่จะพาพารามาเที่ยวนะคะ นั่นก็คือคลินิกนั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะพาพารามาฉีดวัคซีน พอชั่งน้ำหนักเสร็จนะคะ พี่ก็พามารอคุณหมอค่ะ ถ้าพาราพูดได้เนี่ยพาราจะบอกว่าไหนบอกว่าจะพามาเที่ยวไงนุชแล้วก็โดนวัคซีนไปสองเข็มนะคะ พร้อมกับป้อนยาถ่ายพยาธิค่ะ สิ่งที่เซอร์ไพรส์คือพาราไม่สวบคุณหมอไม่ขู่เลย แล้วก็อ้อนพี่พนักงานหนักมาก แล้วก็มองแม่อย่างเป็นมิตร เสร็จแล้วเราก็มารอจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็พาภาระขึ้นรถกลับบ้านค่ะ แล้วก็ยังโวยวายไม่หยุดนะ พอถึงบ้านก็ตรงไปที่ประตูอย่างไวเลยค่ะ
พาราไปเที่ยวข้างนอกสนุกไหม สนุกใช่ไหม